สวัสดีเธอจ้าเรามาพบกัน เธอกับฉันพบกันสวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆทำใบงานหนังสือตัวเด็กเล่มเดิมนะคะ เปิดไปหน้าสิบสี่เลยค่ะ เมื่อวานเราทำหน้าสิบสามแล้วมาหน้าสิบสี่เลยค่ะ เขาให้ทำอะไรเด็กๆฟังนะคะ โจทย์บอกว่าอารมณ์และความรู้สึกระบายสีภาพ และตัวเลขแสดงจำนวนใส่ในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆดูซิว่าภาพนี้คือภาพอะไร ใช่แล้วภาพเด็กๆเล่นสนามเด็กเล่นนั่นเอง ไหนใครเคยเล่นสนามเด็กเล่นบ้างเอ่ยยกมือขึ้น ครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนเล่นสนามเด็กเล่นกันทุกคนเลยนะคะ เด็กๆก็สนุกกันทุกคนเลยอ่าเด็กๆเวลาเล่นสนามเด็กเล่นเด็กๆก็ต้องระวังอันตรายที่เกิดจาก ตัวเองด้วยนะคะเรามาดูใบงานกันเลยนะคะ มีรูปมีภาพเด็กๆกำลังเล่น เล่นเครื่องเล่นสนามกันอยู่ มีสไลเดอร์แล้วก็มีชิงช้า แล้วก็ มี มีอีกนะเด็กๆช่วยคุณครูดูนะคะ แล้วเขาบอกว่าให้ดูภาพที่มีเด็ก รู้ความรู้สึกดีใจ แสดงความดีใจ มีจำนวนกี่คน เสียใจ จำนวนกี่คน กลัว มีจำนวนกี่คนให้เด็กๆเขียนตัวเลขลงไปในช่องสี่เหลี่ยมตามนี้นะคะ เช่นเด็กคนนี้ได้เล่นสไลเดอร์ ดีใจเย่ อีกคนนึงก็เล่น ชิงช้าใช่ไหมคะ ดีใจที่ได้เล่นชิงช้า ก็มีจำนวนกี่คนเอ่ยหนึ่งสองเด็กๆก็เอาตัวเลขไปเติมเลขสองที่ตรงนี้นะคะ ต่อไปเสียใจ ไหนใครเสียใจบ้าง เสียใจที่ขนมหก เสียใจ เสียใจที่ลูกบอลลูกโป่ง ลูกโป่งลอยไป เสียใจ ก็มีจำนวนกี่คนคะนับหนึ่งสองใส่ลงไปตรงนี้สอง อ่าความรู้สึกสุดท้ายก็คือกลัว ไหนกลัวอะไรได้บ้างในภาพนี้อ่าเด็กคนนี้ กลัวกลัวนก แสดงอาการกลัวออกมา ส่วนเด็กผู้หญิงกลัวกบมากๆเลย มีจำนวนเท่าไหร่คะ กลัวหนึ่งสองเด็กๆก็เติมเลขสองตรงนี้นะคะ อ่าโอเค ครูคิดอ่าเข้าใจแล้วเนาะมาดูใบงานของคุณครูเลยนะคะ คุณระบายสีสวยไหม สนามหญ้าก็เป็นสีเขียว ต้นไม้ก็เป็นสีเขียว แล้วก็มีเด็กๆเล่นสนามเด็กเล่นกันอยู่ มาดูซิว่าคุณครูเติมคำตอบถูกหรือเปล่า ดีใจ มีจำนวนเท่าไหร่คะ เลขสองหัวเป็ดสองนั่นเอง เสียใจ เสียใจก็สองกลัวก็สองเราลองมานับดูอีกครั้งนะคะ ดีใจหนึ่งสองมานับพร้อมกันเลยนะคะ เด็กๆ เสียใจ หนึ่งสอง แล้วก็กลัว หนึ่งสอง เด็กๆทำถูกต้องไหมคะ อ่าเยี่ยมมากตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ครูเชื่อว่าเด็กๆทำถูกต้องทุกคนเลยนะคะ ใบงานสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมาเจอใบใบงานวันต่อไปนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย